สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอามครับ
มันยังไม่อ่านเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาใหม่ หนึ่ง
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอาร์มครับ
วันนี้เราจะพาไปชม
วัดโพ
กับ
สยามมิวเซียมครับ
เชิญรับชมได้เลยครับ เย้
นะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีหัวลำโพงแล้ว เราจะไปไหนกันต่อเนี่ย
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่วัดโพครับผม ตอนนี้เราจะเดินทางไปวัดโพแล้วครับผม
รถเมล์ไปไปไป
ไป
ไปเลยไปเลย แล้วมันต้องก้มอีก เฮ้ยหมอนทำไมเพลงนี้ใส่ได้ ให้หมอน
ไป
นี่วัดโพวัดโพ
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดโพธิ์แล้วครับผม เราไปฟังประวัติกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่วัดโพนะครับผมซึ่งวัดโพเนี่ยมีชื่อทางราชการว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารนะครับซึ่งเป็นพระอารามหลวงและเป็นวัดประจำรัชกาลที่หนึ่งนะครับผมเอ่อวัดนี้นะครับผมมีชื่อดั้งเดิมว่าวัดโพธารามนะครับผมซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยอยุธยานะครับแล้วก็เอ่อวัดนี้นะครับตั้งอยู่ทางทิศใต้ของพระบรมมหาราชวังซึ่งอยู่ทางด้านนู้นครับ ข้างหลังผมนะครับก็คือพระอุโบสถซึ่งภายในมีพระพุทธเทวปฏิมากรประดิษฐานอยู่ซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิครับซึ่งรัชกาลที่หนึ่งทรงอัญเชิญมาจากวัดศาลาสีหน้าด้วยมีประสงค์แน่วแน่ว่าจะให้ที่นี่เป็นพระนครอย่างถาวรครับผม
ขณะนี้เราอยู่ที่อีกหนึ่งจุดสำคัญของวัดโพนะครับ แต่ตอนนี้สภาพอากาศอาจจะไม่ค่อยเป็นใจ ตอนนี้เราอยู่ที่พระมหาเจดีย์สี่รัชกาล พระมหาเจดีย์นี้เป็นของรัชกาลที่หนึ่งถึงสี่นะครับ พระมหาเจดีย์นี้ตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบหลากหลายสีครับ และเป็นสถาปัตยกรรมประยุกต์ครับ ระหว่างไทยกับจีน เราไปชมข้างในกันเลยครับ พยากรณ์อากาศวันนี้นะครับ ตอนนี้ฝนตกแรงมากครับ สังเกตได้จากน้ำตรงนี้ครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานของเรานะครับ รู้แก้วโคตรดีอะ รู้แก้ว โคตรดีอะเริ่มด้วยองค์ที่ประดับด้วยถ้วยชามสีเขียวนะครับ ชื่อพระเจดีย์ศรีสันเพชรดายาน เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่หนึ่งหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนแล้ว จึงโปรดเกล้าให้สร้างพระเจดีย์ใหญ่ขึ้น เพื่อครอบพระศรีสันเพชรซึ่งเป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ ซึ่งจำลองมาจากวัดพระศรีสันเพชรที่จังหวัดอยุธยาลำดับต่อมาเป็นพระเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาวนะครับ ชื่อพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิธานซึ่งเมื่อคราวในหลวงรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้สร้างมหาเจดีย์ขึ้น เพื่อเป็นพระราชอุทิศถวายสมเด็จพระบรมราชชนกก็คือรัชกาลที่สองนั่นเองครับ ต่อมาเป็นองค์พระเจดีย์ที่ประกอบด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลืองนะครับ ชื่อพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขาร คือพระเจดีย์ที่สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือรัชกาลที่สามโปรดเกล้าให้สร้างส่วนพระองค์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และสุดท้ายนะครับ พระเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินเข้มเป็นพระเจดีย์ประจำรัชกาลที่สี่ครับ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้สร้างพระมหาเจดีย์ตามแบบเจดีย์ศรีสุริโยไทย จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ แต่มาสร้างเสร็จในสมัยรัชกาลที่ห้า แต่มิได้พระราชทานนามไว้ จึงเรียกต่อๆกันมาว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย
ครับตอนนี้นะครับเราก็จะพาลุยฝนนะครับไปดูฤาษีดัดตนนะครับตามมาเลยครับ ไม่ว่าลำบากแค่ไหนนะครับเราจะฝ่าไปเพื่อท่านผู้ชมนะครับโอเคตอนนี้เราจะพาท่านข้ามประตูนะครับครับเราก็จะเลี้ยวขวานะครับตอนนี้น้ำเริ่มแห้งแล้วเฮ้ยหลบหลบกิ่งไม้ครับระวังกิ่งไม้ไหนฤาษีกูว่าไกลอยู่นะเนี่ยเออฮัลโหล โอ้แล้วแล้วครับเราก็มาถึงฤาษีดัดตนจนได้นะครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็คือได้แก่ฤาษีดัดตนนะครับฤาษีดัดตนก็คือเป็นการเอ่อฤาษีดัดตนนะครับเป็นการแก้เมื่อยแก้ขบนะครับสำหรับเอ่อท่านฤาษีนะครับที่บำเพ็ญเจริญภาวนามาเป็นเวลานานหลายชั่วโมงนะครับซึ่งท่าพวกนี้นะครับรัชกาลที่สามนะครับได้ระบุว่ามีทั้งหมดแปดสิบกว่าท่าเลยทีเดียวนะครับแต่ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ยี่สิบสี่ท่าเท่านั้นครับ เชี่ยกูกูบอกให้มึงพูดว่า
นู้มีร้อยแปดท่า
เฮ้ยนั่นมันคนละท่าแล้วครับสำหรับท่าฤาษีดัดตนนะครับทำให้ช่วยช่วยตัดให้ด้วยนะครับคือพูดผิดท่าฤาษีดัดตนนะครับก็คือเป็นการบริหารกายและก็บริหารจิตนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้บริหารไปทั้งสองอย่างพร้อมๆกันนะครับซึ่งยังมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคเบื้องต้นอีกด้วยครับ
ใช่ครับและสรรพคุณอื่นๆของฤาษีดัดตนเนี่ยก็คือการทำให้การเคลื่อนไหวทั้งร่างกายทางธรรมชาติและเลือดลมเนี่ยเคลื่อนไหวอย่างสะดวกสบายนะครับนอกจากนี้ยังช่วยเป็นครูตัดให้กูด้วย ยังช่วยเสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ยืดอายุวัฒนะนะครับนอกจากนี้แล้วก็แล้วก็นอกจากนี้ยังจะช่วยเสริมสมาธิด้วยครับ
เราก็จะมาถึงช่วงสาธิตแล้วนะครับขอเชิญคุณเพียวนะครับสาธิตท่าหนึ่งท่านี้ครับ เราอยากให้เพื่อนมีความสุขนะครับใช่ท่านี้ครับ
ท่านี้เลย
ครับ
ท่านี้ครับ ยอดมากครับรู้สึกเลยว่าอายุยืนขึ้นมาแปดปี
ครับสำหรับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าวิหารพระพุทธไสยญาติกันนะครับเมื่อกี้พวกผมได้เข้าไปแล้วแต่ว่าไม่สามารถถ่ายทำข้างในได้จึงมาถ่ายทำข้างนอกแล้วจะตัดภาพไปชมกันนะครับคุณจิมมี่ครับประวัติของวิหารพระพุทธไสยญาตินี่เป็นมาไงบ้างครับ
ครับผมโดยสร้างในรัชสมัยพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับโดยโปรดได้สร้างขึ้นโดยไปขยายพระอารามขึ้นทางทิศเหนือครับโดยทับของวัดโพธารามเดิมครับผมและโดยสร้างพระพุทธไสยญาติก่อนครับแล้วก็จึงตามด้วยพระวิหารครับโดยพระวิหารมีขนาดเท่าพระอุโบสถครับผม
ตอนนี้นะครับพวกเราจะพาไปชมยักษ์กันนะครับผมตามมาเลยครับ
ไปครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหอไตรจตุรมุขนะครับซึ่งเป็นที่เก็บพระไตรปิฎกแต่ตอนนี้เขาได้ทำการปิดปรับปรุงอยู่ครับอันนี้ก็มีนี่ก็เป็นรูปปั้นยักษ์ยักษ์วัดโพนะครับพระยักษ์วัดโพเนี่ยได้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามครับเอ่อโดยสร้างมาตอนแรกมีแปดตนครับเฝ้าซุ้มประตูสี่ประตูประตูละสองตัวทีนี้พอรัชกาลที่สี่ได้เลื้อยออกไปได้รื้อประตูออกไปสองประตูทำให้ยักษ์ก็โดนรื้อออกไปด้วยสี่ตัวเลยตอนนี้เหลือแค่ยักษ์แค่สี่ตัวครับครับประวัติการสร้างยักษ์ก็ไว้แค่นี้ก่อนเรามาฟังตำนานของยักษ์กันดีกว่าครับ
อ่าก็คือตอนนี้จะมีตัวละครหลักอยู่สองตัวนะครับมียักษ์วัดโพกับยักษ์วัดแจ้ง
ครับ
ทีนี้เนี่ยสองวัดเนี้ยอยู่คนละฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยากัน
ได้
ทีเนี้ย
ยักษ์นี่ก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ใช่เป็นเพื่อนสนิทกันทีนี้ยักษ์วัดโพก็ ข้ามเป็นช่วงนั้นยักษ์วัดโพไม่มีตังค์
ทำไมไม่มีตังค์ล่ะครับ
กลางเดือนครับต้นเดือนเอาไปกินบุฟเฟ่ต์เลยเทหมดแล้ว
อ๋อเที่ยวเพลินไปหน่อยเที่ยวเพลินไปหน่อย
ก็เลยข้ามแม่น้ำไปหายักษ์วัดแจ้งเพื่อไปขอยืมเงินทีนี้ก็คุยกันเรียบร้อยนัดแนะเป็นเพื่อนกันสบายบอกจะคืนวันไหนอ่าคุยเสร็จยักษ์วัดโพก็กลับ
ยักษ์วัดโพสบายใจกลับบ้าน
สบายใจเที่ยวเที่ยวเพลินเงินหมดไม่มีตังค์คืน
พอถึงวันนัดเจอ
ถึงวันนัดอ่ะยักษ์วัดแจ้งไม่ได้เงินคืนยักษ์วัดโพไม่มาก็อ่ะไม่เป็นไร
เพื่อนกันใช่ไหม
เจ้าเจ้ากันไปก็
เจ้าเรื่องอะไร
เจ้าเจ้าก็คือให้เด็กรอไปก่อนเพื่อนอาจจะมาทีหลัง
อ๋อ
อาจจะลืม
ไว้ใจเพื่อน
ใช่ไว้ใจเพื่อนแต่ปรากฏรอแล้วรอเล่า
ไม่มาทันที
ไม่มาทันที
เริ่มโกรธและหัวร้อน
โกรธหัวร้อนข้ามแม่น้ำไปหาที่วัดโพ ทีนี้ก็ไป
ไปทวงเงิน
เออนายทำไมนายไม่คืนเงินเรา
อ่าแล้วยักษ์วัดโพว่าไง
โพบอกทำไมล่ะก็ฉันไม่มีตังค์ตีกัน
โกรธเลย
โกรธตีกัน
ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันทีนี้ด้วยความที่เป็นยักษ์ตัวใหญ่มากครับแถวนั้นต้นมงต้นไม้ชาวบงชาวบ้าน
เละ
เละก็คือจะแบบ
ลาบเป็นหน้ากลอง
เพราะฉะนั้น
เขาเลยเรียกว่า
เรียกว่าท่าเตียน
ชาวบ้านอะไรเดือดร้อนหมด
ชาวบ้านเดือดร้อนทีนี้เรื่องไปถึงหัวเอ้ยถึง
ถึงหู
ถึงหู
ถึงหัวเลย
หูพระอิศวร
พระศิวะเปล่า
คนเดียวกัน
อ๋อ
แห่ มาถึงถึงหูพระอิศวรโกรธมากก็เลยลงมาลงโทษด้วยการ
ให้ไปคาบบรรทัดอยู่หน้าห้อง ไม่ช่างมันเถอะต่อเลย
อ่ะก็คือลงโทษด้วยการสาปให้กลายเป็นหินแล้วก็เลยได้มาตั้งอยู่ที่ตรงนี้อย่างที่เราเห็นกันครับผม
ครับมาแล้วครับคือประวัติของยักษ์วัดโพ
ครับผม
ไปกันต่อดีกว่าครับ ตอนนี้หมดธุระที่หน้าหอไตรจตุรมุขแล้วกลับไปรวมพลกับเพื่อนๆครับผมไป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 ตอนนี้เราก็ได้ถ่ายทุกอย่างที่วัดโพเสร็จแล้วนะครับ
แล้วฝนก็หยุดแล้วครับ
ตามภาพครับแล้วก็ไปถ่ายลุยฝนกันมาตั้งนาน โชคดีจริง
อ่าเราจะออกจากวัดโพนะฮะ
ครับผม
ชัยภูมิอ่า
เดี๋ยวเราจะ
ฝนหยุดตก
ออกจากวัดโพกันแล้วเดี๋ยวต่อไปครับผมใช่เราจะออกเดินทางไปสยามมิวเซียมกันครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับ
และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สยามมิวเซียมซึ่งเป็น museum เพื่อการเรียนรู้แห่งแรกของประเทศไทยครับ
ก็สยามมิวเซียมเนี่ยครับเคยเป็นกระทรวงพาณิชย์มาก่อนนะครับแล้วก็โดยมีการบูรณะแล้วก็ซ่อมแซมนะครับตั้งแต่ปี สองห้าสี่เจ็ด ถึง สองห้าศูนย์ ครับ
โอเคแล้วก็ได้มีการเปิดพิพิธภัณฑ์อย่างเป็นทางการโดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับผมและเปิดให้ประชาชนเข้าทั่วไปได้เข้ารับชมตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง โดย ไอ museum แห่งนี้มีพื้นที่ เจ็ด ไร่ แล้วก็มีอาคารทั้งหมด สี่ อาคาร แล้วก็มีห้องทั้งหมด สิบเจ็ด ห้อง โดยจุดประสงค์ของการสร้าง museum แห่งนี้เพื่อที่ให้เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้วัฒนธรรมไทยให้รักชาติให้ให้เด็กไทยรักชาติกันมากยิ่งขึ้นครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่สยามมิวเซียมได้มีการปิดปรับปรุงในหลาย ๆ ส่วนครับเหลือที่นิทรรศการให้เราได้ดูแค่ที่เดียวก็คือตรงนิทรรศการต้มยำกุ้งตรงข้างๆด้านนี้ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ไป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 ดูไปดู โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้างในนิทรรศการต้มยำกุ้งแล้วนะครับ
มีอะไรบ้างอะ
เราไปดูงั้นเราไปดูข้างในกันครับ โอเคครับไม่กลัว
ส่วนนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งนะครับ เกี่ยวกับว่าเราแต่ละคนเนี่ยในช่วงนั้นมีหนี้กันเฉลี่ยคนละประมาณเท่าไหร่ ซึ่งหนี้รวมตอนนั้นเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะครับแปลว่าเราเป็นหนี้กันคนละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
แต่แต่ที่อเมริกาเอาเหรียญเราทำเลยนะเว้ย
เหรอ
เออ
ตอนนี้นะครับเราก็เสร็จภารกิจกันแล้วกำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับ กลับบ้านครับกลับบ้าน เม่เม่เม่ กลับบ้านหน่อย ฮัลโหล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 เต้นเต้น
ทุ่มหนึ่งไอ้เหี้ย
ไม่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 มี บ๊ายบายสะพานพุทธ เจอกันใหม่นะครับ จุ๊บจุ๊บเจอกันใหม่
ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับพวกเราครับ
รอนายอาร์ครับผม
เกิดอะไรขึ้นครับทำไมต้องรอนายอาร์ม
นายอาร์มไม่ซื้อไมค์ครับ
อ้าวแล้วไมค์ของเราแล้วไมค์ของเราครับ
อ๋อไอคนนี้
มีคนลืมเอามาครับ
ดูไว้นะ
ดูดูครับตัวหักคะแนนมาเลยครับ
ครับแล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศวัดโพตอนฝนตกน้ำท่วมเต็มตีนเอ้ยเต็มเท้าเลยนะครับ เราจะพาไปชมวัดครับ ตรงนี้คือที่อะไรนะครับ เจดี เจดี เจดีสี่ราชการนะครับ อ้าวสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับอยู่ที่นี่
อ๋อตอนนี้น้ำกำลังท่วมสูงนะครับผมเราต้องการเรือนะครับกำลังหาซื้ออยู่
กูว่าจะซื้อเรือสำเภามาอยู่
เฮ้ยภูมิภูมิเสียงหัวหมดแล้ว
ไปครับเราเราจะพาเดินชมวัดกันนะครับหาเจดีย์ศรีราชการนะครับได้แก่พระบาทอ๋อช่างมันเถอะครับ เราเจอพบพื้นที่ราบราบราบแห้งแล้วนะครับแล้วนี่นะครับพบกับคุณแบงค์นะครับผู้เชี่ยวชาญด้านเจดีย์นะครับสวัสดีครับคุณแบงค์คือเราขึ้นไปด้านบนได้ใช่ไหมครับ
แต่ตอนนี้ทางขึ้นปิดไว้นะครับ แต่เราก็จะแหกที่กั้นขึ้นไปให้ท่านผู้ชมครับ
ไปดีกว่า สีเหลืองอ่อนนี่เป็นของรัชกาลที่สองครับเอ่อ Hello how are you doing Oh nice
ถ่ายไอ้เหี้ย
Behind the scene โอ้
เฮ้ยเราถ่ายทีมงานเราก่อนทีมงานเราเยอะนะเว้ย
เป็นเบื้องหลัง เฮ้ยทีมงานขอขอตัวหน่อยครับเป็นเป็นกองมึงกองมึงเออสวัสดีครับ
ไม่ได้ โอ้ยที่ตรงนี้แม่ง
ทีมงานขอขอตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอามครับ
มันยังไม่อ่านเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอาร์มครับ
วันนี้เราจะพาไปชม
สยามมิวเซียม
และ
และวัดโพครับ
ไม่ได้ดิมึงต้อง smooth กว่านี้
มึงไม่ได้วัดโพก่อนเหรอวะ
วัดโพก่อนด้วย
เออวัดโพ
ทำไม
ต้องวัดโพก่อนด้วยใช่ไหม
สาม
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอาร์มครับ
วันนี้
เราจะพาไปชม
วัดโพ
กับสยามมิวเซียมครับ
ซ่องดิวะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ผมน็อตครับ
ผมอาร์มครับ
วันนี้เราจะพาไปชม
วัดโพ
กับ
สยามมิวเซียมครับ
เชิญรับชมได้เลยครับ เย้
โอ้ถ่ายถ่ายเอานี่แหละเอานี่แหละเอานี่แหละ